ที่เป็น concern มาตั้งแต่เด็กแล้ว ตรงช่วงกลางหน้าอกมีกระดูกนูนขึ้นมาเขาจะเรียกว่าอกไก่ คือตรงเนี้ยเวลาเราใส่เสื้อผ้า เช่นบิกินี่หรือแหวกอกอ่ะมันจะนูนขึ้นมาเห็นชัดมาก แล้วมันก็ทำให้เนื้อหน้าอกห่างกันด้วย
พี่เป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลยแบบศูนย์เลยอะคับ A ลบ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 เป็นคนที่โครงใหญ่มากๆคืออวบไม่มีหน้าอกคือรู้สึกว่าสัดส่วนมันไม่ค่อย balance กันนะคะ
เป็นคนที่หน้าอกแบนเนาะเวลาที่จะเลือกใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันเลือกใส่ไม่สนุกอะค่ะ
เวลาไปถ่ายรูปคู่กับเพื่อนดูตัวเล็บรีบแป๊บ
ก็ถ่ายบิกินี่แต่ว่าเพื่อนมีหน้าอกแต่เราไม่มีหน้าอกเหมือนคือมันรู้สึกไม่มั่นใจมากๆจุด peak ของอ้อมเลยเฮ้ยเราควรมีหน้าอกสักทีเพราะไม่มีหน้าอกแล้วใส่ชุดอะไรก็ไม่สวยจริงๆอ่ะอ้อมชอบแต่งตัวเซ็กซี่แต่ว่าไม่มีเนินอกเลยไม่มั่นใจอะค่ะ
ใส่ชุดราตรีอย่างเงี้ยเหมือนไม่มีหน้าอกสัดส่วนเวลาที่ใส่ชุดราตรีอะค่ะ มันก็เลยไม่ balance กัน
เห็นเพื่อนๆหรือว่าน้องๆหลายๆคนทำไซส์ที่มันพอดีตัวขนาดที่เหมาะสมแล้วมันดูดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะทำให้รู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้น